วิธีดูแนวรับแนวต้านเหรอ ก็ถ้ามันสัมผัสเยอะๆ ก็คือแนวรับเดี๋ยวนะ ถ้ามันสัมผัสเยอะๆ ก็คือแนวรับ ถ้ามันสัมผัสเยอะๆ ก็คือแนวต้าน เช่น นี่หนึ่งครั้ง นี่สองครั้ง นี่สามครั้ง ตรงนี้เป็นแนวต้าน นึกออกไหมง่ายๆเลย อ่ะไปมองในอดีตสิ ไปมองในอดีต เนี่ยตรงนี้ นี่หนึ่งครั้ง นี่สองครั้ง นี่สามครั้ง ตรงนี้เป็นแนวรับ นึกออกไหมคะ มีตรงไหนอีก อ่ะสมมติย่อยมาตรงนี้ ย่อยมาตรงนี้นะ ย่อยไปใน time frame เล็ก อันเนี้ย นี่หนึ่งครั้ง นี่หนึ่งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้ง ตรงนี้แนวรับ แนวต้านใช่ไหมแนวต้าน นี่หนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้ง นี่แนวต้านโคตรง่าย เป็นไง สอนง่ายไหม <laughs> จริงๆ มันเป็นอย่างนี้จริงๆอ่ะ แล้วพอเป็นอย่างนี้ นี่หนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้ง ตรงนี้แนวรับ พอหลุดปุ๊บพัง ดีดขึ้นมา แนวรับจะกลายเป็นแนวต้าน ง่ายๆ ดีดขึ้นมาจากที่เคยเป็นแนวรับ หลุดไปแล้วนะ ก็คือจริงๆ ถ้าเรา break out ตรงตำแหน่งเนี้ยก็ได้ ก็เข้าได้ได้เยอะด้วย เท่าไหร่อะ3365ลงมา32เนี่ย40เหรียญอะโคตรเยอะ ถูกปะพอดีดขึ้นไปจากแนวต้าน จากแนวรับจะกลายเป็นแนวต้าน แค่นี้เอง so easy.